ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะคะแอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกท่านเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะ สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมเมื่อวานเจาะหลุดเด้อจ้าเด้อเมื่อวานนี้เจาะหลุดเนาะจ้าเนาะเข้าไปใน15คู่วินเด้อจ้าเด้อเลขเด่นเจาะหลุดท่านผู้ชม เข้าไปที่เด่น6 15คู่วินคือ60แล้วก็02เด้อจ้าเด้อ เข้ารอบปกติกับ VIP สำหรับท่านใดที่ถือดีใจนำเด้อจ้าเด้อเอาสำหรับท่านใดที่บ่ถือก็ มาสู่กันต่อไปเนาะจ้าเนาะแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องแอดมินหนูน้อยนำเลยเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่สนใจยาสีฟันกาแฟก็ อย่าลืมโทรเข้ามาสั่งได้เลยที่เบอร์ 0926325513 ส่งฟรี ทั่วประเทศไทยแบบโอนเด้อจ้าเด้อก็จะมียาสีฟันกับกาแฟ เพื่อสุขภาพนะจ๊ะเนาะสำหรับยาสีฟันคุณพ่อคุณแม่พี่ๆท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากบ่อย แบบบ่อยๆนะจ๊ะเนาะบ่อยากไปหาหมอเด้อท่านผู้ชม กรณีที่ว่าปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆที่ บ่จำเป็นต้องไปหาหมอนะจ๊ะเนาะ แอดมินแนะนำยาสีฟันตัวนี้เลยนะคะยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือ และว่านหางจระเข้ท่านผู้ชม ใส่ดีมากๆเลยเด้อจ้าเด้อตื่นเช้ามาปากปูดน้ำลายเหม็นนี่ท่านผู้ชม ก็ ลองสั่งไปใส่เบิ่งท่านผู้ชม จะช่วย บรรเทาอาการเหล่านั้นได้ดีมากๆเลยเด้อจ้าเด้อ เราก็จะมีกาแฟนำนะจ๊ะเนาะคุณพ่อคุณแม่พี่ๆท่านใดที่ชอบทานกาแฟเด้อจ้าเด้อแอดมินน้อยก็มีกาแฟ สมุนไพรเพื่อสุขภาพมาแนะนำนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบทานกาแฟเนาะจ้ะเนาะสำหรับกาแฟก็จะเป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะจะมีเขาชะงุ้มและโมโน เป็นซองแบบนี้แล้วจ้าเด้อ เขาชะงุ้ม แก้ ปวดเมื่อยตามร่างกาย ส่วนโมโน จะช่วยบำรุงสายตา และผิวพรรณสว่างกระจ่างใสแล้วจ้าเด้อ เขาชะงุ้มสกัดจากเถาวัลย์เปรียง3ชนิดเถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัด แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดเด้อจ้าเด้อโมโนสกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสสำหรับท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาสั่งได้เลยที่เบอร์ 0926325513 นะคะส่งฟรีทั่วประเทศไทย2ชิ้นแอดมินถึงจะส่งฟรีแล้วจ้าเด้อ2ชิ้นส่งฟรี ทั่วประเทศไทยแบบโอนนะคะเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้วันอาทิตย์เด้อจ้าเด้อ แนวทางเลขฮานอยมัดรวม ประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2566 เลขจับวินนะคะ 893401 นะคะเลขจับวินนะคะเด่น 8 และ 9 วิ่ง รูด 8 นะคะ 6 คู่เด่น 89 83 84 80 81 และ 91 นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อท่านผู้ชมทุกคลิปแอดมินก็จะย้ำ ตลอดเนาะจ๊ะเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เอาเดี๋ยวเห็นบ่ท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินหน่อยจะขึ้น ภาพหน้าจอให้อีกเนาะจ๊ะเนาะมันคือเป็นมัวๆท่านผู้ชม เป็นมัวๆล่างๆท่านผู้ชม สำหรับมื้อนี้ก็มีทั้งแนวทางไทยรัฐบาลไทยฮานอยนะจ๊ะเนาะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่พี่ๆแฟนคลับ FC ทั้งช่องโชคดีเฮงๆรวยๆเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ